คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะ ตอนนี้คุณครูโปโป้มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับผม
วันนี้มาติดตามเรื่องของคณิตคณิตคณิตคิดคิดคิด มีอะไรให้คิดอีกคะ
<laughs> ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องเบาขึ้นนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเรียนจินตคณิตไปกันแบบเยอะมากเลยนะ แต่พี่นิตาไม่ไปตามด้วยนะครับนะอย่างที่บอกไปในครั้งที่แล้วครับว่าเหมาะกับเด็กๆนะครับ
ครูตอกย้ำ
ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงกับการที่จะเรียนรู้ในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นพื้นฐานเป็นการคิดที่เราสะสมมานานแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากที่จะเอาออกไปจากสมองของเรา หรือว่ากระบวนการคิดของเราด้วยนะครับ
ก็ฝากไว้แล้วกันเผื่อใครที่แบบว่าอาจจะเพิ่งรู้จักนะคะจะได้ทำความรู้จักมากขึ้นส่วนใครที่เป็นอยู่แล้วก็ฝึกฝนกันต่อไปนะคะส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้นะคะก็มีหลากหลายช่องทางมีหลากหลายสถาบันที่เขาสอนอยู่ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของวันเดือนแล้วก็ปีกันนะครับ น้องๆหลายคนก็อาจจะรู้จักแล้วว่าวันเดือนปีเป็นยังไงแบบไหน มีเดือนจำนวนทั้งหมดกี่เดือน แต่น้องๆบางคนก็อาจจะยังไม่รู้
เจ้าจ๋อไม่รู้
<laughs> เพราะนั้นก็เลยจะมาฝากพี่นิตาเนี่ยแหละไปฝึกเจ้าจ๋อนิดนึงนะครับ ก็พูดถึงวันเดือนปีครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเน้นในเรื่องของปฏิทินนะครับ ไม่แน่ใจว่าน้องๆหนูๆทุกท่านรู้จักปฏิทินหรือเปล่า
หนูรู้จักค่ะ
นะปฏิทินก็จะมีด้วยกันอยู่2แบบที่เราพบเจอบ่อยๆก็คือปฏิทินตั้งโต๊ะแล้วก็ปฏิทินแบบแขวนนะครับซึ่งในตัวปฏิทินเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของวันเดือนแล้วก็ปีอยู่นะครับเพราะนั้นทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะดูวันที่เวลานะครับเดือนว่าเป็นเดือนไหนแล้วก็ปีเนี่ยปีพุทธศักราชเท่าไหร่ได้นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนิดนึงแล้วกันเดือนของเราจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด12เดือน
ค่ะ
ใช่ไหมพี่นิตา
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด12เดือนนะครับ เพราะนั้นน้องๆหนูๆครับ ถ้าน้องๆหนูๆเกิดเดือนไหนเนี่ย เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้น้องๆด้วย
จริงเหรอคะ
นะครับ เพราะนั้นสิ่งแรกที่น้องๆต้องทำได้ก็คือต้องรู้จักก่อนเลยว่าในเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยมีจำนวนวันเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เดือนแรกก่อนเลยนะครับเดือนมกราคมนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเดือนที่ 1นะครับเพราะนั้นเรามี12เดือนเนี่ยเดือนแรกจะเรียกว่าเดือนมกราคมนะครับเดือนมกราคมเนี่ยจะมี31วันครับ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตยังไงดีพี่นิตา
ก็ถ้าเกิดชื่อเดือนลงท้ายด้วยคมมี31วันค่ะ
ใช่ครับก็คือถ้าเดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด31วันนะครับเช่นเดือนมกราคมนะครับก็จะมี31วันเดือนถัดไปครับเดือนที่2นะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์ครับกุมภาพันธ์เนี่ยพี่นิตามีกี่วันครับ
28หรือ29วันค่ะ
เพราะนั้นปีนี้ของเรามีกี่วันครับ
29วันค่ะ
นะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมี28วันนะครับแล้วก็จะมี28วันเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ปีแต่พอปีที่4ก็จะกลายเป็น29วันครับเพราะนั้นก็จะทำให้ในปฏิทินของเราเนี่ยทุกๆ4ปีครับก็จะมาปรากฏวันที่29กุมภาพันธ์ซึ่งบางคนก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับเดือนถัดไปครับเดือนที่3ก็คือเดือนมีนาคมครับเพราะนั้นเมื่อกี้พี่นิตาบอกไปแล้วว่ามีนาคมลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมดกี่วันครับ
ค่ะ 31วันค่ะ
มีทั้งหมด31วันนะครับเดือนที่3มีนาคมนะครับคราวนี้มาเดือนที่4ครับเมษายนอ้าวตอนนี้มันไม่ได้ลงท้ายด้วยคมละลงท้ายด้วยยนมันจะมีกี่วันล่ะพี่นิตา
30วันค่ะ
ครับมีทั้งหมด30วันถูกต้องครับผมนะครับเพราะนั้นเดือนที่4เป็นเดือนเมษายนนะครับก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างร้อนที่สุดนะครับในบ้านเมืองของเราด้วยนะครับเดือนที่5ครับก็คือเดือนพฤษภาคมครับพฤษภาคมลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมดกี่วันครับ
31วันค่ะ
31วันนะครับเดือนถัดไปครับเดือนมิถุนายนนะครับลงท้ายด้วยยนนะครับเดือนที่6ของเรามีกี่วันครับ
30วันค่ะ
30วันนะครับผมถัดมาครับก็จะเป็นเดือนที่7นะครับเดือนที่7จะเรียกว่าเป็นเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมนะครับลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมด
31วันค่ะ
31วันนะครับผมต่อมาครับเดือนที่8นะครับเดือนที่8ก็จะมีวันสำคัญอยู่นะครับก็คือเป็นวันแม่ของพวกเราด้วยนะครับผมก็จะเรียกว่าเป็นเดือนสิงหาคมครับนะสิงหาคมลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมดกี่วันครับ
31วันค่ะ
โอเคครับถัดไปครับเดือนกันยายนนะครับเดือนกันยายนก็ลงท้ายด้วยยนนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่30วันนะครับอันนี้คือเดือนที่9กันยายนนะครับถัดมาครับเดือนที่10เรียกว่าเดือนตุลาคมนะครับก็จะลงท้ายด้วยคมเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเดือนตุลาคมก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดกี่วันครับ
31วันค่ะ
31 วันนะครับเดือนที่11นะครับก็จะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนก็จะลงท้ายด้วยยนก็จะมีทั้งหมด
30วันค่ะ
30 วันนะครับแล้วก็เดือนสุดท้ายครับก็คือเดือนที่12นะครับก็จะมีวันสำคัญอยู่1วันนะครับเรียกว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็คือเดือนธันวาคมครับนะลงท้ายด้วยคมครับเดือนธันวาคมก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดกี่วันครับ
31วันค่ะครู
โอเคนะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้จักเดือนทั้ง12เดือนแล้วก็จะมีที่ลงท้ายด้วยคมก็จะเป็น31วันแล้วก็ลงท้ายด้วยยนก็จะเป็น30วันนะครับก็จะมีเดือนที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือเดือนที่2หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ครับซึ่งจะมี28วันนะครับ3ปีแล้วก็จะมี29วัน1ปีเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือ4ปีจะมี29วัน1ครั้งนั่นเองนะครับคราวนี้พี่นิตารู้ไหมครับว่าตัวเองเกิดราศีอะไร
ทราบค่ะ
แล้วน้องๆล่ะครับทราบไหมครับว่าตัวเองเกิดราศีอะไร
ตอนนี้น้องๆถามว่าราศีคืออะไรคะ
<laughs> ราศีนะครับก็จะเป็นตัวแทนนะครับจากหมู่ดาวบนท้องฟ้า นะครับ
อืม
เพราะนั้นในเรื่องของราศีเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแทนของเราเพราะนั้นเวลาที่เราเกิดในวันเดือนอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีตัวแทนที่เรียกว่าราศีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับส่วนในวิธีการนับเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันอยู่2แบบนะครับก็คือนับแบบไทยกับนับแบบสากลเพราะนั้นผมเชื่อว่าพี่นิตาหรือว่าน้องๆหลายท่านที่รู้จักเรื่องของราศีเนี่ยอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราไปดูใน นิตยสารอันนี้บอกว่าเราอยู่ในราศีนี้แต่พอไปดูอีกนิตยสารหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเราอยู่ในอีกราศีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะมีความแตกต่างกันโดยการนับราศีแบบไทยกับนับราศีแบบสากล
สากล
ใช่ครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของราศีนิดนึงนะครับเผื่อน้องๆที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดอยู่ในราศีอะไรเอาราศีแรกเลยครับก็คือราศีธนู
ค่ะ
นะครับนับแบบไทยนะครับอันนี้คือนับแบบไทยนะครับก็สำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมครับ
อืม
นะคนที่เกิดวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคนที่เกิดราศีธนู
ค่ะ
ถัดมาครับราศีมังกรนะครับราศีมังกรก็จะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่15มกราคมจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับราศีต่อมาครับราศีที่3นะครับก็คือราศีกุมนะก็จะเป็นคนที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม
อืม
ราศีที่4ครับราศีมีนสังเกตนะครับว่าชื่อราศีเนี่ยมันจะคล้ายๆกับชื่อเดือน นะครับราศีมีนนะครับก็เกิดตั้งแต่วันที่15มีนาคมจนถึงวันที่12เมษายน
ค่ะ อืม
นะครับถัดมาครับราศีที่5ราศีเมษก็ตั้งแต่วันที่13เมษายนจนถึงวันที่14พฤษภาคมนะครับราศีต่อมาครับราศีพฤษภนะครับราศีที่6คนเกิดวันที่15พฤษภาคมจนถึงวันที่14มิถุนายนนะครับราศีต่อมาครับราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15มิถุนายนจนถึงวันที่14กรกฎาคม
ค่ะ
นะครับราศีต่อมาครับราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมจนถึง15สิงหาคม
อืม
นะครับแล้วก็ถัดมาครับราศีสิงห์นะครับก็คือผู้ที่เกิดวันที่16สิงหาคมจนถึง16กันยายน
ค่ะ
คนที่เกิดราศีกันนะครับราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนจนถึง16ตุลาคมนะครับแล้วก็ราศีถัดมาครับราศีตุลนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17ตุลาคมจนถึง15พฤศจิกายน
อื
นะครับแล้วก็ราศีสุดท้ายครับก็คือราศีพิจิกนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนจนถึง15ธันวาคม
ม ค่ะ
นะครับเพราะหน้านี้ก็จะเป็นราศีในรูปแบบของการนับราศีแบบไทย
อืม
นะครับเพราะนั้นโดยส่วนใหญ่ครับก็คือในบ้านเราเนี่ยเราก็จะนับราศีกันแบบไทยเป็นหลักมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นน้องๆครับน้องๆเกิดในราศีอะไรนะครับก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์มานะครับในช่องทางติดต่อของรายการก็ได้นะครับก็เป็นการสนุกสนานครับบอกว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ในตอนนี้นะครับน้องๆก็รู้จักในเดือนนะครับว่ามีทั้งหมด12เดือนนะส่วนวันเนี่ยก็จะมี31วันในเดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะครับแล้วก็30วันก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยยนในขณะที่เดือนที่แตกต่างกันนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่28วันแล้วก็4ปีครับมี1ครั้งก็คือจะมีทั้งหมด29วันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวน้องๆก็ไปลองนึกดูนะคะ หรือว่าอาจจะถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะว่าเราเกิดในราศีอะไร ครั้งหน้าเชื่อว่าคุณครูน่าจะมีอะไรมาให้สนุกกันต่อแน่เลยค่ะ
นะครั้งหน้าก็เดี๋ยวเราก็จะเอาสิ่งที่ครูโปโป้ได้พูดไปในวันนี้นะครับมาเล่นเป็นเกมกันนะครับ
โอ้โห ถ้างั้นต้องจำให้แม่นเลยนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี31วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มี30ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์มี28กับ29และก็ราศีเมื่อกี้บอกไปแล้ว ฟังไม่ทันฟังย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปที่ www.moeradiothai.net นะคะ แล้วก็จำให้แม่นว่าเราอยู่ราศีไหน ครั้งหน้าเจอครูโปโป้ได้มาสนุกกันต่อแน่นอนค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับก็ครูโปโป้ก็ลาไปก่อนนะครับไปคิดคำถามก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้